ท่านผู้ฟังครับ ผมมาทำคลิปนี้เตือนภัยกันนะครับว่าให้เพื่อนๆเนี่ยรีบหาพระปิดตารุ่นทูลเกล้าของสมเด็จญาณสังวรเก็บกันไว้เสีย เพราะว่าราคาเนี่ยขึ้นมาเป็นเท่าตัวแล้วตอนนี้ โดยเฉพาะมีขึ้นอยู่เนื้อเดียวพิมพ์เดียวด้วย คือเป็นเนื้อขาวพิมพ์ใหญ่เท่านั้นนะครับสำหรับพิมพ์เล็กเนื้อดำพิมพ์เล็กเนื้อขาว หรือว่าพิมพ์ใหญ่เนื้อดำเนี่ยราคายังไม่ขึ้น ผมได้ทำคลิปเฉพาะสำหรับพระปิดตารุ่นนี้มาครั้งหนึ่งแล้ว ตอนนั้นราคายังไม่ถึงห้าร้อยบาทต่อองค์เลยท่านผู้ฟังสำหรับองค์เนื้อขาวที่อยู่ในรูปเนี่ยกำลังอยู่ระหว่างเคาะประมูลกันอยู่ที่เว็บจีพระ เชื่อไหมครับว่า หนึ่งพันสองร้อย บาทแล้วยังไม่ถึงขั้นต่ำเลย เนี่ยนะครับเห็นไหมเอ่ยยังอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย แล้วไม่กระดิกไปไหน ผมสังเกตมานานแล้วว่าพระปิดตารุ่นนี้ราคาหลายองค์เนี่ยปริมปิมพันหรือว่าพันนิดหน่อย มาได้สักระยะหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในรูปเนี่ยเป็นพระของผมเอง ผมเช่าเก็บไว้ทั้งพิมพ์เล็กแล้วก็พิมพ์ใหญ่ เพื่อนจะได้เห็นกันชัดๆว่าถ้ามาในกล่องเนี่ยพิมพ์ใหญ่จะเป็นกำมะหยี่น้ำเงิน ส่วนพิมพ์เล็กจะเป็นกำมะหยี่แดงนะครับ อ่า ผมจะเอามาเทียบขนาดให้เห็นกันชัดๆ สังเกตนะครับว่าขนาดจะไม่ต่างกันเท่าไหร่ ระหว่างพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่ แต่ว่าถ้าไม่มีกล่องเราสังเกตตรงไหน เราสังเกตกันตรงแขนเนี่ยแหละครับ สังเกตง่ายๆ ตรงแขนและลำตัวจะเป็นจุดชี้ชัด พิมพ์ใหญ่แขนจะนูนขึ้นมากกว่าพิมพ์เล็กเยอะ แล้วก็ลำตัวที่เป็นท้องป่องเนี่ย พิมพ์ใหญ่ก็จะมีระยะที่ห่างกว่าด้วย ตัวพี่โบเองก็ไม่น่าห่วงละครับ เพราะว่าแอบเก็บไว้แล้วตั้งสี่องค์ด้วยกัน จะขึ้นไปเป็นพันหนึ่ง สองพัน สามพัน ในระยะยาวจะขึ้นเป็นหมื่นหนึ่งก็ไม่ใช่ปัญหาของผมแหละ ผมมีตั้งสี่องค์แล้วเก็บไว้นิ่งๆ แล้วที่สำคัญที่เช่ามาแต่ละองค์เนี่ย ราคาไม่น่าจะเกินห้าร้อยบาทเลยครับ สักองค์หนึ่งเนี่ยที่เพื่อนเห็นทั้งสี่องค์เนี่ย ก่อนหน้านี้พระปิดตาพิมพ์ใหญ่ระหว่างเนื้อสีดำกับเนื้อสีขาวเนี่ย เนื้อสีดำเขาจะขายกันแพงกว่านะท่านผู้ฟัง เพราะว่าเนื้อผงใบลานจะหายากกว่าเนื้อผงพุทธคุณ แต่ว่าก็ด้วยความสวยงามของเนื้อผงพุทธคุณนี่แหละครับ ทำให้ราคากลับมาแซงพระปิดตาสีดำเนื้อผงใบลานไปจนได้ พระปิดตาของสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเก้า สมเด็จญาณสังวร ที่เป็นพระที่สร้างตอนปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ ราคาทะลุหลักร้อยขึ้นหลักพันมานานแล้ว องค์สวยๆนี่ว่ากันที่ สองพัน ได้นะท่านผู้ฟัง ถ้ามีกล่องมาด้วยนะ ส่วนรุ่นที่สองที่ตามมาติดๆก็คือพระปิดตานำโชคนะครับ พระปิดตารุ่นนี้สร้างเมื่อ สาม ตุลาคมปีพศสองพั พันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เรียกกันว่าสร้างหลังรุ่นทูลเกล้าด้วยซ้ำไป แต่เนื่องจากว่าเป็นพระปิดตาที่สร้างยากครับ มวลสารดีๆทั้งนั้นเลย แถมยังทารักด้วย ราคาก็เลยทะลุหลักร้อยขึ้นหลักพันเป็นรุ่นที่สอง สวยไหมล่ะครับท่านผู้ฟังต้องเครดิตรูปภาพจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ถามว่าพระปิดตารุ่นนี้ผมมีหรือยังผมก็มีแล้วนะ เช่าเก็บมาไว้แล้วหนึ่งองค์ ก็อยากจะเตือนภัยไว้นะครับ ถ้าไม่อยากพลาดตกรถแล้วก็ ให้รีบเก็บกันเสีย เพราะว่าตอนนี้ระยะก้ำก้ำกึ่งกึ่งครึ่งครึ่งกลางกลางไอ้คนที่รู้ราคาก็จะปล่อยกันแพง ส่วนคนที่ไม่รู้ราคาก็ยังปล่อยกันถูกอยู่ ผมก็ขอให้เพื่อนฉกฉวยโอกาสนี้ เก็บไว้สักคนละองค์สององค์กันละกันนะครับ เพราะว่าแม้แต่ Shopee ยังมีขาย เพื่อนเห็นไหมครับ ขายกันอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ บาท ถ้าใครพอจะกัดฟันเช่าได้ก็เก็บๆกันไปก่อน หรือถ้าใครสามารถหาถูกได้กว่านี้ก็ยิ่งดี วันนี้พี่โบก็ขอลาไปก่อนครับ เตือนภัยกันเสร็จก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์กับทุกท่านด้วย สวัสดีครับ